ส่วนในละครภูผาแพรไหมงานนี้แฟนๆคงต้องเอาใจช่วยน้องแพรไหมแต้วณฐพรกันอย่างหนักแล้วล่ะค่ะเพราะนอกจากน้องแต้วจะต้องลงไปอยู่ในฉากบู๊หวาดเสียวตลอดตลอดทั้งเรื่องแล้วยิ่งมาเจอบอดี้การ์ดมาดขรึมสุดโหดอย่างพระเอกปอทฤษฎีที่เข้าใจผิดอย่างแรงก็เลยต้องเจ็บตัวเพราะถูกฉุดกระชากลากถูจับตัวมาสารภาพบาปที่ไม่ได้ทำแทนพี่สาวจอยเรลนีซะอีกถึงจะตัวเล็กแต่ใจสู้สุดอึดอย่างนี้นอกจากน้องแต้วจะชนะใจแฟนคลับคอละครช่องสามแล้วยังชนะใจผู้จัดไก่วรายุทธกับพระเอกปออีกด้วยใช่ไหมล่ะคะ
กลัวเหรอ แล้วตอนนี้คุณทำให้จิตใจพี่ชัย
น้องแต้วเก่งเด็กคนนี้อึดไม่บ่นเลย สมบุกสมบันขนาดนี้ มีหมดทุกรสชาติค่ะ
แดงช้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> ไม่หรอก
โอ้โฮ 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 อะไรเนี่ย
คือเหมือนแบบเป็นคนแดงง่ายอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ ตอนแรกเบาๆพอเอาจริงแบบ สมจริงมากว่าแบบก็ดี
แต้วตัวปลิวอะนะครับ
ค่ะ
แต้วเป็นคนที่อะไรก็ได้ แต้วสู้ครับ
ค่ะยังไงก็เพื่อความแบบสมจริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเต็มที่ค่ะ
อือฮึ